แก้ไขปัญหา สุนัขจรจัด ตามที่สาธารณะนะครับ ท่านวิรัช พิมพะนิตย์นะครับ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ด้วยสำนักงาน รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหนังสือแจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านนฤมล ภิญโญ สินวัฒน์นะครับ มีภารกิจนะครับได้ที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วจึงมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธินะครับ ศิริลัทธยากรเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวรรคสองนะครับ ทั้งนี้ได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมเข้ารับฟัง การตอบกระทู้ถามได้นะครับ หนึ่งท่าน เพ็ญชาติเทียนเจริญนะครับ ท่านเพ็ญชาติมายังครับ ครับ ท่าน สุขุมาร พัดลม มาไหมครับ อ๋อครับครับเชิญครับเชิญเชิญนั่งครับ เชิญท่าน วิรัชครับ ถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวิรัช พิมพะนิตย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยครับ ก็ ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณท่านประธานที่บรรจุกระทู้ของผมเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน และก็ กราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยอิทธินะฮะที่กรุณามาตอบกระทู้ คือ ปัญหาเรื่องสุนัขแมวจรจัดเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามัน มันไม่ใช่ปัญหาที่ที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้ว ปัญหาตัวนี้ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย เนื่องจากมีพระราชบัญญัติคุ้มครอง สัตว์ ทำให้ จำนวนประชากรของสุนัขแมวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในพื้นที่ของต่างจังหวัดเนี่ย สุนัขตัวหนึ่งเนี่ย สามารถคลอดลูกได้ครั้งหนึ่งก็สิบกว่าตัว ถามว่ารักไหมรักครับ แต่ก่อนเนี่ยวงโซ่ของของสุนัขจรจัดเนี่ยจะน้อยเพราะว่าเนื่องจากมีมีการเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกสำหรับประเทศที่ ที่ ที่ รับประทาน ก็ส่งไปนอกส่งไปเวียดนามส่งไปลาวแต่วันนี้เนื่องจากว่าความเมตตาของของประเทศเราก็คือดูแลสัตว์ต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ไม่มีการมีกฎหมายที่มาคุ้มครองตัวนี้ จึงทำให้ ประชากรของสุนัขนี่เพิ่มขึ้นมาก ใน ที่สาธารณะเช่นสวนสาธารณะ วัดต่างๆเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นวัดในจังหวัดกาฬสินธุ์วัดประชานิยมเนี่ยเฉพาะวัดเดียวที่เป็นวัดไอประจำจังหวัดซึ่งเป็นเป็น ถือว่าเป็นมีเจ้าคณะจังหวัดอยู่ วัดเดียวเนี่ยมีประชากรสุนัขเกือบห้าร้อย ตัวเนี่ยฮะท่านดูในรูปเนี่ย วันนี้ มันมันมันก็เหมือน ท่านรัฐมนตรีครับท่านประธานเหมือน Godfather ถ้า กลุ่มหนึ่ง ก็มีสักเกือบร้อยกว่าตัวสองร้อยตัว ก็เป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ถ้ากลุ่มน้อยๆหน่อย Godfather คืออิทธิพลน้อยหน่อยก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าตัว แต่ปัญหาที่มันเกิดคือ วันนี้ มันไม่มีใครดูแล ถ้าวันหนึ่ง มีที่กัดพระกัดเณรเนี่ยกัดคนที่มาทำบุญเนี่ย เคยมีศาลปกครองฮะตอนนี้อยู่ในเรื่องของศาลปกครองหลายต่อศาลเนี่ยหลายคดีที่วัดจะคนที่ถูกกัดจะให้ จะให้วัดรับผิดชอบวัดก็บอกไม่ใช่ สุนัขของวัด ที่จะให้ใครรับผิดชอบก็ไม่มีใครรับผิดชอบเพราะงั้นคนที่ถูกสัตว์ทำร้ายเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า ไม่รู้จะจะพึ่งใครเพราะงั้นวันนี้ ผมกลับเรียนถามท่านรัฐมนตรีที่ที่ดูแลกรมปศุสัตว์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในพระราชบัญญัติเนี่ย คุ้มครองเนี่ย คนที่ที่ที่ดูแล ดูแลสัตว์เนี่ยประกอบด้วย เรียกว่าเกือบทุกกระทรวง วันนี้มี ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน แล้วก็มีเลขาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอธิบดีกรมศาสนาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อธิบดีประมงอธิบดีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นอธิบดีกรมระหว่างประเทศอธิบดีกรมอนามัยอธิบดีกรมอุทยาน ผู้ว่าการท่องเที่ยว ผู้อำนวยการสวนสัตว์ทุกสวนสัตว์ เป็นกรรมาธิการเป็นกรรมการโดยตามมาตราห้าของพระราชบัญญัตินี้ทารุณกรรมสัตว์และ สวัสดิการของสัตว์ วันนี้ผมก็เลยกลับเรียนท่าน ประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการที่ กรมปศุสัตว์ซึ่งมีหน้าที่หลักที่จะดูแลเนี่ย เราจะทำยังไง คำถามที่หนึ่งนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแนวทางการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดอย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรขอทราบรายละเอียด เรื่องอันที่สองกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมาตรการควบคุมสุนัขจรจัดที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนสถานศึกษาสถานที่ราชการสวนสาธารณะและข้างถนนอย่างไรขอทราบรายละเอียดครับขอถามท่านสองข้อก่อนครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอิทธิ ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มาตอบกระทู้แทน เรื่องการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด ของท่านสส วิรัช พิมพิมพนิตจากจังหวัดกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทย ต้องบอกว่าผมยินดีที่จะมาตอบเพราะว่าผมได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลกรมปศุสัตว์ ด้วยครับ ต่อคำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยผมขอเรียนผ่านท่านประธานไปยัง ท่านสสนะครับ เรื่องการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด ให้มีประสิทธิภาพ โดยกับผมต้องขออธิบายเพิ่มเติม เพื่อความชัดเจนว่าในปัจจุบัน กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่ทำงาน ภายใต้กฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกัน เป็นต้นว่า พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและจัดสรรสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกฎหมายเหล่านี้นั้น ใช้กำกับดูแลและควบคุม การจัดการโรคพิษสุนัขบ้า และในปีล่าสุดนี้ทราบมาว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รับจัดสรรวัคซีน สำหรับป้องกันโรค ด้วยงบประมาณประมาณ สิบเอ็ด ล้านโดส ส่วนกรมปศุสัตว์ที่ผมกำกับดูแลนั้น ได้รับจัดสรรมามาประมาณ ห้าแสน ห้าแสน โดสเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง การลดลง จากปีก่อนๆเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และภายใต้พรบป้องกันการทารุณทารุณกรรมและจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพสัตว์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมปศุสัตว์พยายาม ตรวจตราและส่งเสริมไม่ให้เกิดการทารุณกรรมสัตว์ โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ประสานกับหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชน ให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส เมื่อพบการกระทำที่ทารุณกรรมสัตว์ นโยบายที่สำคัญอีกหนึ่งนโยบายของกรมปศุสัตว์ ก็คือ การควบคุมการเพิ่มประชากรของ สุนัขและแมว ซึ่งทางกรมปศุสัตว์ได้ให้บริการผ่าตัดทำหมัน ทั้งสุนัขและแมวทั้งที่มีเจ้าของและจรจัดแบบไม่มีค่าใช้จ่าย โดยทางกรมปศุสัตว์ได้ส่งหนังสือได้ส่งหน่วยเคลื่อนที่ และทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนในแต่ละภูมิภาค แต่กับผมก็ต้องยอมรับว่าเนื่องจากมีข้อจำกัดด้านงบประมาณและบุคลากร ทำให้ยังมีพื้นที่บางแห่ง ที่กรมปศุสัตว์อาจจะยังเข้าไม่ถึง แต่อย่างไรก็ตาม กับผมก็ได้กำชับและให้นโยบายนี้ สามารถสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ออกประกาศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการจัดสวัสดิภาพสัตว์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิภาพสัตว์ให้มีความเหมาะสม ซึ่งจะส่งผลต่อการลดจำนวนการนำสุนัขและแมวมาทิ้งในพื้นที่สาธารณะ โดยในส่วนนี้ ระดับจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการ จึงขอ เรียนตอบคำถามข้อนี้เท่านี้ครับส่วนคำถามข้อที่สองเนี่ย ผมต้องกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมขอชี้แจงว่าหัวใจสำคัญของการแก้ไขปัญหาการควบคุมสุนัขจรจัด และรวมไปถึงการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า คือการที่เราต้องมีสถานที่พักพิง ที่เพียงพอเพราะถ้ามีการแจ้งการพบเจอสุนัขจรจัด กรมปศุสัตว์จะมีมาตรการในการลงพื้นที่ เพื่อจับและนำมาไว้ที่ ไว้สถานที่กักกันเพื่อดูแลอาการถ้ามีอาการก็ต้องทำการฉีดวัคซีนโดยจะต้องฉีดวัคซีนถึงสี่เข็ม ในกรณีที่ตรวจสอบไม่พบอาการก็ต้องส่งคืน หรือในกรณีสุนัขจรจัดก็ปล่อยสู่ที่เดิมที่จับมาได้ นอกจากนี้ กรมปศุสัตว์ก็ได้เก็บข้อมูลการพบ โรคพิษสุนัขบ้าในแต่ละปี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้สามารถวิเคราะห์ว่า พบมากพบน้อยพบในที่ใด หรือข้อมูลเชิงพื้นที่ทำให้คาดเดาต้นตอว่าเกิดการเกิดการระบาดจากพื้นที่ใดมาก โดยในปีนี้เนี่ยมีการ พบเจอสุนัข บ้าไปแล้วสองร้อยเก้าสิบสี่เคส หรือสองร้อยเก้าสิบสี่ราย ซึ่งลดจากปีก่อนที่พบประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเคส โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพบเคสโรคพิษสุนัขบ้าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่บ้านท่านแหละครับ บ้านท่านสสวิรัตจำนวนสิบเอ็ดตัว และกับผมได้กำชับให้ทางกรมสัตว์ทำงานเชิงรุก และเร่งออกให้บริการในการฉีดวัคซีน และบริการทำหมันสุนัขและแมวอย่างเร่งด่วนครับ ผมขอตอบแค่นี้ครับสองข้อเชิญนะท่าน
มีมีคำถามที่สองไหมครับมีเชิญครับ
ก็ ท่านประธานที่เคารพครับก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะฮะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผม ผมต้องบอกกับท่านรัฐมนตรีว่า เราเราทุกคนก็รักสัตว์นะฮะจริงๆหลายหลายคนเนี่ย ที่ผมถามเนี่ยหลายคนว่าอย่าถามเลยคนรักสัตว์จะเกลียด แต่ผมบอกว่าวันนี้ เราต้องรู้กับความจริงนะฮะว่า ในพื้นที่เนี่ย สุนัขตัวหนึ่งคลอดลูกสิบกว่าตัวนะฮะต่อครั้งแปดถึงสิบตัว แล้ววันนี้ ในพื้นที่เนี่ยจริงๆเห็นใจปศุสัตว์นะฮะ สำนักงานปศุสัตว์เนี่ย ก็ดูแล ของสุนัขจรจัดแมวจรจัดต่างๆแต่ผมว่ามันไม่ทันหรอกครับไม่พอหรอกครับ ในสวนสาธารณะต่างๆเนี่ย ที่เขาจะไปเดินออกกำลังกายที่เขาไปจะไปดูต่างๆเนี่ยผมว่า กรมปศุสัตว์เนี่ย หรือกระทรวงเกษตรเนี่ย ทำไมไม่ไม่ไม่หรือรัฐบาลเนี่ยทำไมไม่มอบอำนาจให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถตั้งงบตัวนี้ได้ องค์กรปกครองท้องถิ่นมามาบอกผมว่าเขาไม่สามารถจะตั้งงบเพื่อเพื่อทำตัวนี้ได้เลย ในการดูแลสัตว์ควบคุมสัตว์ต้องผ่านกรมปศุสัตว์อย่างเดียว ผมว่าท่านมอบอำนาจไปหน่อยครับ มอบอำนาจให้เขาไปมีการปัญหาลิงเฉพาะปัญหาลิงที่ลพบุรีเนี่ยท่านทำกรงแล้วก็จับลิงตอนนี้ขังมาขังเป็น สามสี่ พันตัวแล้วเนี่ย มันก็ยังเหลืออยู่ข้างนอกอีกพันกว่าตัว มันก็ทำช่วยให้ราษฎรหรือชาวบ้านเนี่ย ช่วยได้มากพอสมควร แต่วันนี้ สุนัขเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยเยอะมากครับ หลายคนเนี่ยฮะถ้าเป็นคนที่ที่ไม่ได้สัมผัสอาจจะอยู่ในศูนย์การค้าในอะไรเนี่ยไม่ได้เจอหรอกครับ แต่ถ้าพวกที่ไปอยู่วัดไปอยู่ชุมชนต่างๆเนี่ย เจอมากๆครับ แล้วความสงสารถามว่ารักไหมผมก็รักครับ เพราะงั้นแต่ว่าผมว่าชาวบ้านที่อยู่นี่เขารักแต่เขาดูแลไม่ทัน เงินเงินเงินเนี่ยผมบอกว่าที่ท่านบอกว่าเงินงบประมาณมันไม่พอเนี่ย ผมบอกว่าทำไมไม่อนุญาตให้ให้ท้องถิ่นเขาอะสามารถจะตั้งงบประมาณตั้ง สวัสดิการผมว่าในเทศบาลหรือหรืออบตต่างๆเนี่ยเขามีสัตวแพทย์นะฮะ เขามีมีสัตวแพทย์เขามีความพร้อมที่จะทำในสิ่งพวกนี้ แต่บางครั้งเนี่ย หน่วยงานใหญ่ๆเมื่อวานนี้เราเราลงมติเรื่องประมงเนี่ยผมลงจนจนมือจนเป็นมือกดนะฮะเพราะว่าอยากให้มันทำให้ได้ วันนี้ผมผมผมกลับเรียนท่านรัฐมนตรีถ้าเป็นไปได้เนี่ยเพิ่มหน่อยฮะ เพิ่มกฎหมายเข้าไปหน่อยว่าให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเขาสามารถท่านเอากรงไปขังอะไม่รอดหรอกครับ ท่านจำได้ไหมครับว่าวันหนึ่งที่ที่จับได้ที่นครพนมที่เขาจะส่งออกขังไว้ เจ็ดพัน กว่าตัวเนี่ย แล้วก็มีผู้ใจบุญต่างๆบริจาคมาตั้งไม่รู้เป็นเป็นเงินไม่รู้กี่กี่ร้อยล้าน แต่ถามว่า เจ็ดพัน กว่าตัว ก็เดซมอเล่หมดครับ ไม่รอดครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในชุมชนที่ที่จะต้องมาอยู่กรงอย่างนี้ ผมสมัยก่อนเนี่ยผมผมกำลังหาเสียงอยู่เดือนกำลังปราศัยอยู่รถรถจับหมาไปขายเนี่ยวิ่งมาปุ๊บหมาอยู่ที่มันนั่งอยู่หมอบอยู่หัว หมอบผมมันรู้ชะตากรรมเหมือนกันครับเพราะท่านไปขังไว้อยู่ด้วยกันเนี่ยยังไงก็ไม่รอดครับท่านประธานที่เคารพครับสิ่งหนึ่งที่ผมมาตั้งกระทู้วันนี้ผมอยากได้นี่คือ ท่าน รัฐมนตรีเนี่ย ทำยังไงก็ได้ครับที่สามารถจะมอบอำนาจให้ ให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถแก้ปัญหาตัวนี้ด้วยตัวเขาเองได้ เพราะจริงๆท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรู้ว่าวันนี้ท้องถิ่นเป็นเจ้าของสวนสาธารณะตรงนี้ท้องถิ่นเป็นเจ้าของวัดตรงนี้เขาสามารถจะเก็บเกี่ยวกับหรือไม่คุ้มครองของคนของเขาได้แต่วันนี้กรมปศุสัตว์เนี่ยมอบคุมอำนาจไว้อย่างเดียวพระราชบัญญัตินี้ดีครับ วันนี้ดูสิฮะอธิบดีต่างๆเนี่ย แต่คนเป็นประธานคือปลัดกระทรวงเกษตร แต่อธิบดีต่างๆเนี่ยดูเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งคุมโรงเรียนทุกอย่างเนี่ยถ้ามันกัดลูกกัดหลานแล้ววันนี้มันขย่ำลูกขย่ำหลานเพราะมันเกิดโศกนาฏกรรมมาเราก็ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบให้ให้ให้ตัวนี้ถามว่าปัญหาตัวนี้อาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆผมว่ามันหนักกว่าที่ว่าช้างเข้ามากินพืชสวนมันหนักกว่าไอ้ทุกอย่างที่เข้ามาเพราะ ประชากรสุนัขกับแมวเนี่ยมันมันกระจายไปทั่วทั้งประเทศ จริงๆอ่ะ ผม วันหลังถ้ากราบเรียนท่านรัฐมนตรีถ้ามาผมว่าเชิญท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์หรือไม่ที่คนเขาดูแลเรื่องนี้มาด้วยก็ดีนะครับท่านจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องสั่งงานอะไรมากมายเพราะว่าให้เขามารับทราบจากสสโดยตรงก็ดี ท่านประธานที่เคารพครับผมผมขอบคุณท่านรัฐมนตรีฮะท่านอยากจะแก้ปัญหาท่านก็ได้ประสานโดยเฉพาะวันนี้ผมตั้งกระทู้มาสองรอบเนี่ย รอบแรกก็ต้องถาม รัฐมนตรีเบนซ์ฮะงวดนี้มาถามคุณพ่ออีกครับก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะท่านท่านโดยเฉพาะเบนซ์เนี่ยท่านรัฐมนตรีที่เป็นสสด้วยกันเนี่ยท่านก็พยายามจะจะอธิบาย แต่วันนี้ผมอยากให้แก้เป็นระบบครับ ขออย่างเดียวครับขอท่านออกกฎหมายหรืออะไรมอบให้สามารถท้องถิ่นหรือหรืออะไรต่างๆเนี่ยฮะสามารถเขาตั้งงบของเขาเองเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสุนัขจรจัดแมวจรจัดแล้วปัญหาป้องกันของเขาได้ผมว่าเขาเขาพร้อมที่จะทำนะฮะเพราะเขาก็อยากหาเสียงเหมือนผมอะผมเป็นสสผมก็อยากหาเสียง ท่านเป็นรัฐมนตรีท่านก็อยากดูแลประชาชนวันนี้ถ้าเขาสามารถตั้งงบของเขาเอง ผมว่าปัญหาต่างๆเขามีปศุสัตว์ของเขาเขามีสถานี โรงพยาบาลชุมชนของเขาเขาจะมีดูแล้วท่านก็ยังยังพูดกับผมอยู่ว่าวันนี้ยังไงก็ไม่พอใช่ไหมฮะงบที่ตั้งมายังไงก็ไม่พอเพราะงั้นให้เขาเราก็ประหยัดหน่อยฮะประหยัดงบกระทรวงหน่อยให้ท้องถิ่นเขาเขาตั้งงบของของของตัวเขาเอง มีข้อหนึ่งครับที่ยังเหลือที่ยังไม่ได้ถามที่ยื่นท่านไป คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข้อสามนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มี การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อควบคุมเจ้าของสัตว์ที่นำสัตว์เลี้ยงมาปล่อยอย่างไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ท่านก็คิดแต่ว่าห้ามปล่อยนี่กฎหมายมีโทษนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ปล่อยในวัดหรอกครับมันไปปล่อยข้างวัดเนี่ยครับ ปล่อยข้างวัดมันก็วิ่งเข้าไปในวัดเหมือนเดิมเลยครับใช่ไหมครับเจ้าเจ้าหน้าที่ที่หัวเราะนี่ผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่ามันจริงๆเพราะงั้นท่านมีมีควบคุมท่านทำอะไรกับเขาได้ เออผมผมกราบเรียนท่านรัฐมนตรีผมอยากให้ท่านทำนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าถามเพื่อเพื่ออันนั้นนะอยากให้ท่านได้ได้ได้มีโอกาสว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะควบคุมแล้วก็มีคนบังคับว่าพอหมาตัวไหนที่มันไม่ดีก็เอาไปปล่อยถ้าหมาตัวไหนดีก็รักก็โอบอุ้มไว้แมวตัวไหนไม่ดีก็ปบถามว่ามันเป็นปัญหาของสังคมยิ่งกว่าปิตุยิ่งกว่าไอ้ฆ่ามันซะอีกอ่ะนะครับรัฐมนตรีครับขอถามก็เป็นคำถามสุดท้ายครับ
ครับท่านรัฐมนตรีเข้าใจคำถามเนาะ ทำยังไงกับมันดี ครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านสส วิรัต ผมเนี่ยเข้าใจท่านดี ผมเนี่ยเป็นผู้แทนมา ห้าหกสมัย ยี่สิบกว่าปี สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ตรงกันหมดนะครับตรงกับใจผมทุกๆเรื่อง นะครับเพราะว่าที่ผมบอกว่างบประมาณไม่พอนั่นเรื่องจริงแต่ว่าเราเราก็จัดให้ท้องถิ่นไปเนี่ยสิบเอ็ดล้านโดสแต่ว่าของ กรมปศุสัตว์เนี่ยมันเหลือแค่ห้าแสนโดสแต่ผมจะเอาข้อเสนอแนะของท่านเนี่ย ไป ไปดำเนินการนะครับ ท่านรักสัตว์รักหมาแมวเหมือนกัน ผมก็รักสัตว์รักหมาแมวเหมือนกัน อันนึงที่ผมขอชี้แจงนิดนึงว่าลิงลพบุรีเนี่ยกรมปศุสัตว์ไม่ได้เข้าไปดูแล มันของกรม อุทยาน ของกระทรวงทรัพย์ นะครับเดี๋ยวต้องต้องต้องไปบอกทางรัฐมนตรีเฉลิมชัยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็มารับฟังเพราะว่า พวกเราเนี่ยเป็นผู้แทนก็ ส่วนมากความคิดตรงๆกันแล้วครับนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วครับ แล้วก็ขอตอบเลยครับขอตอบ คำถามของท่านข้อที่สามก็คือ กรมปศุสัตว์เนี่ยได้จัดตั้งกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ ซึ่งจะดำเนินภารกิจตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ และจัดสวัสดิภาพสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งบัญญัติไว้ในส่วนของเจ้าของสัตว์ที่นำสัตว์เลี้ยงมาปล่อย มีโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และเจ้าของสัตว์มีหน้าที่ดูแลสัตว์ของตนให้เป็นไปตามหลักการ การจัดสวัสดิภาพสัตว์ การปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดๆให้สัตว์พ้นจากตนเองโดยไม่มีเหตุอันควรเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย หากพนักงานเจ้าหน้าที่พบเห็นหรือได้รับแจ้งถึงการกระทำผิดพนักงานเจ้าหน้าที่จะดำเนินการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง และหากมีความผิดจริงพนักงานเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อไปนะครับ และจากกรณีการใช้สัตว์ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังไปเนี่ย ทางกรมปศุสัตว์ก็กำลังเร่งพิจารณาร่าง อนุบัญญัติ ซึ่งเป็นกฎหมายลูกเกี่ยวกับการใช้สัตว์เพื่อการแสดง เพื่อสอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสสวิรัช ที่ได้ตั้งกระทู้ถาม ตั้งแต่รุ่นลูกมาจนถึงรุ่นพ่อนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกว่า ก็เป็นความเป็นห่วงใยนะครับท่านเห็นท่านเห็นสภาพจริงผมก็เห็น ผมก็อยู่บ้านนอกเหมือนท่านนะครับก็ถือว่ากระทู้ของท่านเนี่ยมีประโยชน์นะครับต่อสังคมต่อประเทศแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆเหมือนที่ท่านบอกครับขอบคุณครับ
ครับก็เชิญเชิญครับ
ท่านประธานครับก็ขอบคุณนะครับท่านประธานขอบคุณท่านรัฐมนตรี แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ที่ฝากท่านก็คือการปล่อยโทษสี่หมื่นใช่ไหมฮะแต่จริงมันมันไม่แทบจะไม่มีใครจับใครได้เลย เพราะงั้นก็ก็ฝากทางท่านรัฐมนตรี เพราะจริงหมาดีไม่ไปปล่อยฮะหมากัดไก่หมากัดคนนะครับมันถึงเขาถึงเอาไปปล่อยเพราะงั้นก็ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับช่วยหาวิธีขอบคุณนะฮะสำหรับท่านปศุสัตว์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ที่โทรประสานแล้วก็จะไปฉีดยาให้ให้แล้วก็จะเอาไปทำหมันให้ก็ขอบคุณมากครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
จริงท่านวิรัชจัดการเองก็ได้นี่ฮะแหมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ